สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคน วันนี้ Sandto Shop อยู่กับพี่อาทิตย์นะครับผมจะ มาประกอบ ลำโพงบลูทูธนะครับผม ลำโพงบลูทูธหันตรงนี้ นี่ เป็นของพี่อาทิตย์นะครับ แกชอบในเสียงเพลงครับผม นี้ ซื้ออะไรมาเองพี่แนะนำหน่อยว่าอะไรมีตัวไหนมั่ง ที่เราสั่งมา
โอ้เยอะแยะเลย
ตัวที่หนึ่ง อันนี้คืออะไรครับผม
ตัวดันไฟ
ตัวดันไฟ
ปรับโวลต์
ปรับโวลต์ต้องความได้ปะ ความได้ปะ
ได้
พี่ซอยเนี่ย ปึ๊บ ทีนี้
ขยาย
อันนี้คือขยาย มีพัดลมด้วย ขยาย แล้วก็
ดอกซับ
ดอกซับ กี่นิ้วครับ 6.5
15
6.5
กลาง3นิ้ว
กลาง3นิ้ว
แหลม2
แหลม2ไหกลางอยู่ใส อ๋อ เปิดได้นะครับผม อ๋อ นี่ดอกซับ กลาง3นิ้วคือตัวนี้2ตัวนะครับผม แหลม2ตัวกลาง อุปกรณ์ข้างในมีแค่นี้นะพี่เนาะ
แบบนี้แหละ
อุปกรณ์ข้างในมีแค่นี้นะครับผม แล้วข้างนอกล่ะคุณพี่
แบตเตอรี่
แบตเตอรี่ต้องใช้ขนาดเท่าไหร่ครับเนี่ย1 2 3 4 5 6ใช้6ก้อนนะครับผม
3,400
3,400 มิลลิแอม6ก้อนนะครับผม แล้วก็อุปกรณ์ พวก ไอแผงหน้าปัดอะคุณพี่ อันนี้ตู้เราสั่งมาครบเลยนะคุณพี่เนาะ ตู้นี้ก็สั่งสำเร็จมาครบเลยครับผม คือเรามาประกอบอย่างเดียว อันนี้คือ
นี่คอร์ส
คอร์ส นี่คือคอร์ส
แยกเสียง
แยกเสียง อันนี้คือ
วัดวูด
วัดโวลต์
ได้
แล้ว ไอตัวบลูทูธล่ะคุณพี่
บลูทูธตัวนี้
อ๋อบลูทูธคือตัวนี้นะครับผม บลูทูธเสียงเข้ามาเข้าที่คอร์สแล้วก็มาเข้าที่ขยาย
แยกเบสกลาง
อ๋อแยกเบรกกลาง ส่วนไอตัว volume อยู่นี่ครับผมกำลังจะเจาะ ไม่ใช่ตัว volume นี่ไอตัว
เพจ
พาเลทนะครับผม อันนี้มาพร้อมตู้ป่ะคุณพี่
แยก
แยก อันนี้แยกครับผม แต่ว่าพอดีกันกับตัวนี้เลยนะที่เขาบอกไว้
ตรงรุ่น
ตรงรุ่นนะครับผม ที่เป็นช่องตรงนี้ครับผม เนี่ย เราจะใส่ด้านในครับผม จะพอดีกันเลย เราจะใส่แบบนี้ แบบนี้ครับผม แล้วก็อุปกรณ์ตรงนี้ก็จะเป็น วัดโวลต์แล้วก็ volume พี่แล้ว volume แผง volume มันตัวไหนนี่
Volume ยังไม่ใส่
volume ยังไม่ใส่ แล้วแผงมันล่ะมันตัวไหน
แผงมันก็นี่แหละครับ
เอาแผงมันตัวนี้ เอาพี่จะเอา นี่ใส่นี่เหรอ
ได้
มันเข้ากันได้เหรอ แมนอยู่บ่
บ่ได้
ฮะ
สั่ง power มาใหม่อยู่
อ๋อ
power ท่านมา
อ๋อสั่งมาใหม่
ใส่ฟังก่อน
ก็คือ ใส่พอดีรูนี้เลย อ๋อเดี๋ยวจะสั่งมาเข้าพอดีรูนี้เลยนะครับผม
power บ่ทันมา
power ยังไม่มา
รออะไรรออะไร
รออันใหม่อยู่ อ่ะอ้อมถ่ายพี่หน่อยเดี๋ยวผมจะไปเจาะพาเลทให้พี่อาชิตเขานะครับผมเจาะไปแล้วหนึ่งรู ฮะ น้ำมันมันค้าง อ่ะถ่ายพี่ โอ้ยมันวิ่ง พี่อาทิตย์บอกว่าให้เอาชิดรูดำนะครับผม เอาชิดแถบดำนี้ ตรงนี้ก็ชิดไว้ พี่ดูตรงกลางนี่เอาอยู่ป่ะ ดูตรงกลางนี่ไหม
เอาเลย
เอาคือกัน ตรงไหนเบ้าเอาหมดเลยใช่ไหม โอเคเราเจาะรู ครบแล้วครับผมทีนี้ก็ ว้ายอันนี้ไม่ทะลุเจาะยังไงนี่ <laughs> พี่ อันนี้ยังไม่ทะลุเลย
หน่วยเลย
โอ้ยเจาะยังไงไม่ทะลุเนี่ย ก็ซ้ำใหม่ ดู โอเคทะลุทุกรูแล้ว อ่ะพี่ ยึดอันเลยบ่ยึดเลยบ่
เดี๋ยว
อ่ะประกอบอ้อมถ่ายพี่อาทิตย์ประกอบ
บอก
เรื่อยๆเลย ใส่ใกล้ๆ นั่งลงหน่อยดิ มันเฉียงกล้องมันเฉียง แบบนั้นนี่เอง
เอ้ยได้ฮอด
เดี๋ยวสต็อปก่อน มันหอนจึงไหว เครื่องเป่าเรามีแต่แบบ พลังแรงสูงนะครับผม เป่าทีแทบจะไหม้เลย เป่าเหล็กนี่แดงไหมฮะ เขาบอก600องศาเป่าเหล็กนี่มันอาจจะแดง
อ๋อ
เปิดนี่ไฟตกเลยนะ เปิดปุ๊บไฟตกเลย
แห้งครับ
แม่น
แห้งมากนะ เนี่ยกรอบกรอบ โอ้พอดีหูพอดีเสร็จ เบอร์ยังกันเนี่ยนี่ สว่านไหม ดูว่ากว้างเอาวะ
เอา
เชฟมากหรอปะเชฟ
มาแล้ว
ใช้เสียงคือว่าไม่
ว่าเป็นอย่างเดี๋ยวปรับเอาในโปรแกรม ตอนนี้เรา
มันมืด
กำลังยึด พาเลทนะครับผม เรากำลังยึดพาเลทแต่จะขันยากนิดนึงครับผม แต่ความคิดผมว่าจะปิดด้านนอกเลย มันขันง่ายนะครับผม แต่พี่อาทิตย์บอกว่าให้ปิดด้านในก็เลย อันนี้เป็นโปรเจกต์ของพี่อาทิตย์นะครับ เราก็ต้อง ทำตามเจ้าของโปรเจกต์นะครับผม เราก็ไม่เฉียงนะครับผม ยึดด้านในก็ยึด แต่ว่ามันก็จะ ยึดลำบากนะครับผม แต่เรามีไขควงตัวใหญ่ก็ ทำงานง่ายหน่อย ถ้าเป็นไขควงตัวเล็กเนี่ย ขันไม่เข้าเลยครับผม แล้วผมถ้าเป็นผมผมจะยึด4ตัวครับผมพี่อาทิตย์บอกให้ยึดทุกตัวเลย มันก็ ตกลงกันยังไม่ลงตัวนะครับผม อีกตัวหนึ่งนะครับผม เราจะได้พลิกให้ดูว่า ยึด แบบผมยึดกับยึดแบบพี่อาทิตย์ยึด อันไหนมันจะออกมาดูดีกว่ากันครับผม เราให้ท่านผู้ชมดูนะครับผม นี่ อันนี้คือยึดแบบพี่อาทิตย์นะครับผม แต่มันดูแปลกๆมันดูเหมือน มัน เวลาหมุนวอลลุ่มมันจะติดมือครับผม เห็นนะครับ เวลาหมุนวอลลุ่มเนี่ยเหมือนมันจะติดมือด้านข้างเห็นนะ เห็นนะว่าพี่ว่าเสื้อผมเนี่ยเอาแผ่นพาเลตมาวางข้างบนตุ๊บขันน็อตตึ๊บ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 เนี่ยหมุนง่ายกว่าแล้วก็ ทำงานง่ายกว่านะครับผม
เขาทำมาสูตรนี้ <laughs>
โอเคยึดพาเลตเราเรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยวขันให้แน่น เต็งได้ที่แล้ว โอเคแน่น โอเคแน่น โอเคแน่นไม่ใช่ทะลุข้างฝั่งนู้นนะโอเคแน่น โอเคแน่น โอเคแน่น อ้อมถ่ายหน่อยรับต่อเลย อ้อมรับกล้องถ่ายต่อเลย โอเคแน่น โอเคแน่น เห็นไหมครับสวยงาม โอเค นี่จัดงานต่อ โอ้ดูกัน เอาคอยถ่ายพี่อาทิตย์อ่ะ stop ก่อน ให้เขา
ออก